สวัสดีครับชาวแก่นหนังทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดเผยแง่มุมมืดของหนัง TopGun Maverick จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับไมล์เทเลอร์เปิดเผยว่าภรรยาของเขาเกลียดหนวดและทรงผม mullet ที่เขาสวมเพื่อแสดงเป็นแบรดลีย์เขาไม่ใช่แฟนไอหนวดในภาพยนตร์ TopGun Maverick ที่ฉายรอบปฐมทัศน์เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมปี 2022 และเป็นภาคต่อของภาพยนตร์เรื่อง TopGun ในปี 1986 ที่รอคอยกันมาอย่างยาวนานนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ติดตามพีท Maverick มิเชลนำแสดงโดยทอมครูซนักบินทดสอบของกองทัพเรือสหรัฐซึ่งพยายามเต็มที่เพื่อหลีกเลี่ยงการโปรโมทที่อาจจำกัดเขาอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเขาได้รับมอบหมายให้ฝึกกลุ่มนักบินหนุ่มเขาต้องเผชิญหน้ากับอดีตของเขาที่จะสามารถพาพวกเขาไปปฏิบัติภารกิจเร่งด่วนได้อดีตของ Maverick เป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะลืมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนักบินหนุ่มคนหนึ่งที่เขากำลังฝึกอยู่นั่นก็คือแบรดดี้แบชชอว์เป็นลูกชายของนิกกูสแบชชอว์ผู้ล่วงลับไปแล้วซึ่งเป็นเพื่อนซี้ของ Maverick ในภาพยนตร์ TopGun เรื่องแรกอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับกรูซที่เสียชีวิตขณะบินกับ Maverick และถึงแม้จะไม่ใช่ความผิดของเขา Maverick ก็ต่อสู้กับความรู้สึกผิดหลังจากที่เพื่อนของเขาเสียชีวิตไปตอนนี้นะครับใน TopGun Maverick ก็เผชิญหน้ากับลูกชายของกูสและต้องดิ้นรนกับวิธีปกป้องโรสเตอร์ในขณะที่เคารพในความทรงจำของเพื่อนบทสัมภาษณ์ของไมค์เทเลอร์ใน Entertain Tonight เปิดเผยว่ามีแง่มุมหนึ่งของภาคต่อที่ภรรยาของเขาเกลียดชังนั่นก็คือหนวดของเทเลอร์ในบทบาทแบร์รี่แบชชอนนั่นเองครับฟังไม่ผิดครับหนวดของไมค์เทเลอร์ครับเทเลอร์อธิบายว่าหนวดและทรงผมทรง mullet ของเขามันทำให้เขาได้รับชื่อเสียงใน TikTok อย่างน่าประหลาดใจอย่างไรก็ตามครับเทเลอร์กล่าวว่าคือภรรยาผมไม่ค่อยชอบทรงผมหรือหนวดของผมเลยในภาพยนตร์เรื่องนี้ <laughs> แต่น่าเสียดายนะครับที่แม้หลังจากที่ Maverick ยังหมกมุ่นกับอดีตของตัวเองแล้วภรรยาของเทเลอร์ก็ยังต้องทนกับไอ้ทรงผม mullet นานขึ้นนานขึ้นและขณะที่ไมค์เทเลอร์กำลังถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Spiderhead สุดท้ายท้ายสุดครับไม่ใช่ทุกคนที่จะตกใจกับทรงผมและหนวดของเทเลอร์เพราะแฟนๆบางคนชอบมันมากอันที่จริงเนี่ยนะครับเขาได้รับความรักที่คาดไม่ถึงจากผู้ชม TopGun Maverick โดยเฉพาะสำหรับหนวดของเขาในบทบาทของหนังเรื่องนี้ทำให้เขามีผู้ติดตามใน TikTok เป็นจำนวนมากเนื่องจากแฟนๆต่างพาดพิงถึงแพลตฟอร์ม Taylor Talk อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับหนวดของเทเลอร์เนี่ยยังไม่เป็นที่พูดถึงระดับของหนวดคริสอีแวนในหนังเรื่อง The Gray Man ที่ยังมีการพูดอย่างขบขันจนถึงตอนนี้ครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าหนังอย่าง TopGun Maverick ยังมีมุมแบบนี้ให้เราได้เห็นกันอีกสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราชาวแก่นหนังกันด้วยนะครับสุดท้ายท้ายสุดขอบคุณแก่นหนังที่ทำให้เรามาเจอกันสวัสดีครับ